สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ คนเกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ 16 กันยายน การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทย ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาสิงห์ก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ดวงชะตาเป็นดวงที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2563 นี้ ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์คะ ดวงของคุณในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีธันวาคมนี้ มีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นค่ะนะ แม่หมอยังมองว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนผ่านในช่วงเดือนนี้ของคุณ จะเป็นการเปลี่ยนจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ สิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้รับชื่อเสียงที่ดี คุณจะมีคนให้คำชื่นชมแก่คุณมา มีโครงการใดๆนะคะ โครงการที่คุณวางแผนในชีวิตนะคะ ให้เร่งมือทำเข้า ในช่วงนี้แม่หมอมองเห็นคุณมีแผนงาน แผนการที่ดีให้กับชีวิตและอนาคตของคุณ เหมือนคุณกำลังวางแผนว่าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ ยอดเยี่ยมลงมือทำต่อไปได้เลย ถ้าคุณคิดว่าสิ่งนั้นมันจะดีสำหรับคุณในอนาคต แม่หมอก็ยังมองว่าให้คุณใส่พลังให้เต็มที่ อุปสรรคมีอยู่แล้วค่ะ รออยู่ในวันข้างหน้าแต่ คุณผ่านไปได้นะคะ ในช่วงธันวาคมนี้ระมัดระวังความหุนหันพลันแล่นความใจร้อนอารมณ์วู่วามของคุณ จะทำให้เกิดอุปสรรคติดขัดขึ้นมาได้นะคะ ถ้าในช่วงนี้เดือนนี้คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขารักคุณในครอบครัวนะ คนที่รักคุณคนที่แวดล้อมอยู่รอบข้างคุณ ให้คำแนะนำหรือชี้แนะอะไรกับคุณมา ให้คุณเปิดใจเปิดหัวใจรับฟังคำเตือนคำบอกกล่าวของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณหรือมันจะเป็น สิ่งที่สร้าง นะคะ วางแผนสิ่งที่ดีให้กับชีวิต ไม่งงนะคะ ก็คือในช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน มีผู้หลักผู้ใหญ่ห่วงใย คำบอกคำกล่าวคำเตือนของผู้ใหญ่บางทีอาจจะฟังขัดหู แต่เป็นผลดีกับคุณในอนาคตนะ เพียงแต่ว่าที่แม่หมอเห็นบางคนบางท่าน ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ เหมือนคุณจะต้องพบต้องเจอกับเรื่องรักซ้อน เรื่อง รักสามเศร้านะคะ ขอให้คุณผ่านมันไปให้ได้นะ อย่าหวั่นไหวนะคะ จะต้องมีบางคนเนี่ยจะมีคนที่แบบ มีเจ้าของอยู่แล้วมาเกี่ยวข้อง คนมีพันธะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณห้ามหวั่นไหวนะคะ อย่าไปสะดุดกับเรื่องราวเหล่านี้เด็ดขาดเลยนะคะ ผ่านมันไปให้ได้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับคุณในอนาคต เพราะว่าเดือนสุดท้ายแห่งปีธันวาคมนี้เป็นเดือนที่คุณจะหาข้อสรุปให้กับชีวิตตัวเองได้ เช่น ถ้าคุณผ่านเรื่องราวอะไรใดๆมาที่มันไม่ค่อยดีในอดีตมานะคะ เดือนนี้คุณจะรู้ว่าเอาละคุณตกผลึก คุณหาข้อสรุปให้กับตัวเองได้ คุณปล่อยวางได้ คุณปลงได้ และคุณจะก้าวข้ามสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นได้ในที่สุดนะคะ เดือนนี้แม่หมอเป็นกำลังใจให้ชาวสิงห์จะหาทางออกให้กับชีวิต ทางออกที่ดีมากๆได้เลยนะคะและท่านใดที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาเอกสารอะไรสำคัญสำคัญ ต้องไปทำธุรกรรมต่างๆที่ต้องมีการเซ็นเอกสารนะคะ ต้องระมัดระวังเอกสารอาจจะมีการคลาดเคลื่อน การติดต่อสัมพันธ์กับบุคคล ผู้หลักผู้ใหญ่หรือการไปติดต่อเจรจางานเนี่ยอาจจะมีการติดติดขัดขัดหรือสนทนากันไปคนละทิศละทางต้องระวังการสื่อสารหรือเรื่องเอกสารสัญญาให้ดีๆนะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ทีนี้เรามาดูในด้านการงาน ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ท่านใดที่มีงานประจำทำนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้ต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งตัดสินใจมากๆเลย ตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ว่าคุณจะเอาอย่างไรกับชีวิตนะคะ ใส่พลังคุณเป็นคนมีความสามารถโดดเด่นมากๆ แม่หมอมองเห็นคุณเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวในการทำงาน ความสามารถคุณโดดเด่น ผู้คนหลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่า เขาให้ความชื่นชมคนราศีสิงห์มากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้คุณเป็นคน มี เขาเรียกว่ามี skill ส่วนตัวมีความสามารถมีลูกล่อลูกชนที่ดีช่วงนี้เป็นช่วงโชว์ศักยภาพของคุณเลย เพียงแต่ว่าความใจร้อนจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานดำเนินชีวิตสักหน่อยนะคะ ต้องลดต้องเย็นๆลงหน่อยในช่วงนี้นะคะ การงานไปได้นะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน มีคนมองเห็นคุณค่าของคุณ คุณประคับประคองการงานไปได้ด้วยดี โครงการอะไรที่คุณอยากจะให้งานก้าวหน้าหรือขยับไปอีก step หนึ่งในช่วงปีหน้า 2564 นี้ คุณจะได้สิ่งนั้นมาครองสมหวังดังใจแน่ๆ ในเรื่องการทำงานดีมากๆค่ะนะ เพียงแต่ว่าในเรื่องการเงินนะคะ การเงินการทองเหมือนคุณเหนื่อยกับภาระความรับผิดชอบในด้านการเงินมากในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ การเงินมันไปแบบเนิบๆนะคะ บางคนต้องแก้ไขปัญหาจุกจิกหลายอย่างในเรื่องการเงินนะคะ การเงินยังสร้างความอึดอัดใจหรือว่า คุณไม่สบายใจเต็มที่ในสถานการณ์ Financial ระบบการเงินของคุณยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้ใจคุณเองเนี่ยคุณอยากหาเงินหาทองให้ได้มากกว่านี้สถานการณ์มันหมุนมากๆคุณอยากแก้ไขสถานการณ์การเงินที่หมุนนะคะหมุนหน้าหมุนหลังหมุนซ้ายหมุนขวาให้มันดีขึ้นกว่านี้ให้มันลงตัวกว่านี้นะคะใจคุณก็ คือ วุ่นวายคิดเรื่องเงินเรื่องทองเป็นส่วนใหญ่ในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้นะคะและท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะคุณมีเกณฑ์มีลาภลอยมีโชคลาภที่ดีในด้านการเงินเข้ามานะในกรณีที่คุณชอบเสี่ยงโชคนะคะนะก็มีเกณฑ์มีโชคลาภดีๆแหละในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีแต่ว่าท่านใดที่ชอบขอหวยหรือชอบไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะคะก็ต้องแก้บนอันเดิมก่อนนะถึงจะขอของใหม่ได้นะชาวสิงห์อันนี้เห็นขึ้นมาในดวงชะตาของคุณเลยนะคะ และ ท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นนายของตัวเองแม่หมอบอกเลยว่าให้คุณระมัดระวังเกณฑ์ความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะคะ คุณมีเกณฑ์ขยับขยายก้าวหน้าเติบโตอยู่แล้วคุณวางแผนว่าจะทำให้ธุรกิจที่อยู่ในมือของคุณเนี่ยมันเติบโตมันไปได้ดีคุณจะ ลงมือทำให้มันดีขึ้นแต่มันอาจจะมีเรื่องปัญหาความขัดแย้งเข้ามาเกี่ยวข้องคุณต้องใจเย็นๆนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะช่วยคุณได้มากในธุรกิจการงานตรงนี้ในระยะเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้นะคะงานธุรกิจด้านของรับประทานนะคะของกินของใช้หรืออาหารเครื่องดื่มเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เนาะไม่ต้องคิดมากนะคะช่วงนี้มีแพลนอะไรดีๆให้กับธุรกิจใส่พลังให้เต็มที่เลยค่ะแล้วทุกอย่างจะดีงามมากๆเลยนะคะในช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วนะทีนี้เรามาเข้าในเกณฑ์ความรักกันก่อนนะคะแม่หมอจะพูดถึงเรื่องความรักก่อนในตอนนี้แล้วก็หลังจากผ่านความรักไปแล้วจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงในช่วงท้ายคลิปให้นะคะ ในเกณฑ์ดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ความรักของคุณในช่วงนี้ระมัดระวังปัญหา อะไรปุบปับกระทันหันมันจะเกิดขึ้นนะคะต้องมีเรื่องการตัดสินใจ ในด้านความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะเรามาดูคนมีคู่กันก่อนคนที่ครองคู่ครองรักกันมานานระมัดระวังความขัดแย้งปัญหาข้อโต้แย้งกรณีพิพาทที่จะหาจุดลงตัวยังไม่ได้ต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไงการประนีประนอมจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆในด้านความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะถ้าสถานการณ์มันเริ่มตึงๆสถานการณ์ในความรักครอบครัวเนี่ยมันเริ่มตึงเครียดคุณจะต้องหาวิธีผ่อนคลายพากันไปท่องเที่ยวไปฟังเพลงนะคะต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้นะอาการพ่อแง่แม่งอนเนี่ยเป็นผลเสียต่อความรักความสัมพันธ์มากๆเลย เรามาดูคนรักของคนสิงห์นะคะชาวสิงห์คนรักของคุณคนที่คุณรักคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณเนี่ย ช่วงนี้เขาดูเป็นคนใจใหญ่ใจป้ำนะกล้าได้กล้าเสียนะคะหรือเขากำลังลงทุนทำอะไรหรือเปล่าคะช่วงนี้คนรักของคุณดูจะ ถ้าเป็นสถานการณ์การทำงานหรือเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยโอ้ใส่พลังเลยค่ะทุ่มเทเวลาให้กับการหาเงินหาทองหรือวางแผนชีวิตมากๆเลยแต่ดูเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างช่วงนี้เอาแต่ใจตัวเองหรือขี้หงุดหงิดซะหน่อยนะคะบางทีอาจจะมีคำพูดคำจาอะไรที่หรือการแสดงออกที่มันไม่ค่อยถูกตาถูกใจคุณสักเท่าไหร่ออกมาแบบนี้นะคะถ้ายังมองเห็นความรักให้แก่กันและกันก็ต้องมองข้ามจุดนี้ข้อเสียของเขาไปให้ได้นะคะชาวสิงห์นะส่วนความรู้สึกที่คนรักของคุณมีให้แก่คุณนะคะตัวเขาเองเนี่ยความรู้สึกคนรักคุณนะเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนเข้าใจยากนะในเรื่องบางเรื่องคุณเหมือนคนเข้าใจยากบางทีเขามีความรู้สึกเหมือนคุณอยากจะไปอยากจากชีวิตเขานะคะนะเขามีความรู้สึกว่าคุณห่างเหินคุณเปลี่ยนไปอันนี้คือความรู้สึกของคนรักคุณนะคะที่เขามองคุณในตอนนี้นะเขามองว่าทำไมเราเริ่มเข้าใจกันยากจังเลยนะคะชาวสิงห์เนาะส่วนความรักความสัมพันธ์จากนี้ไปมันเหมือนจะมีเรื่องอึดอัดใจระหว่างกันเข้ามานะคะในด้านความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่คนที่ครองคู่กันมามีเรื่องปิดบังปกปิดกันอยู่อะไรหรือเปล่านะคะต้องอาศัย การเปิดใจคุยกันมันถึงจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์จากนี้ไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราสองคนเนี่ยมันใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยเครียด กับเรื่องสถานการณ์ความรักแล้วไม่พูดมีอะไรแล้วไม่พูดตรงๆแบบนี้นะคะไม่ดีนะคะนะต้องแก้ไขตรงจุดนี้แล้วคุณจะประคับประคองความรักไปได้ และท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนความรักช่วงนี้เหมือน นักมวยนะคะยับยับดูเชิงฝ่ายตรงข้ามนะคะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ สถานการณ์ความรักของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันมานะคะเหมือนกับยังนิ่งๆอยู่สถานการณ์เหมือนกับอาจจะมีการพูดคุยแชร์ประสบการณ์แสดงความคิดเห็นด้านนั้นด้านนี้ให้แก่กันแต่ยังดูเชิงกันอยู่ค่ะยังไม่แน่ใจต่างคนต่างไม่แน่ใจในกันและกันแบบนี้นะคะ คือในความรักความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคุณทั้งสองคนก็เป็นไปได้คือ ยังไม่เปิดใจนะคะยังไม่เปิดใจยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังลืมรักเก่าไม่ได้ยังมีคนเก่าๆติดค้างอยู่ในชีวิตติดค้างอยู่ในใจเลยทำให้เปิดใจกับคนใหม่ๆหรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะยังไม่ได้เต็มที่นะคะในช่วงนี้นะ ทีนี้เรามาดูคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์แหมมีเสน่ห์ทางเพศมากๆเลยนะคะมีแรงดึงดูดให้กับฝ่ายตรงข้ามคู่กรณีนะคะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะมีแรงดึงดูดทางเพศสูงและ คนโสดเนี่ยก็เหมือนกับว่าอาจจะมีคนมีเจ้าของหรือคนที่ยังมีความรักความสัมพันธ์กับคนเก่าๆยังตัดไม่ขาดเนี่ยเหมือนเข้ามาพัวพันกับคุณด้วยยังไงคนโสดก็ถึงจะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดให้คนเข้ามาหาคุณแต่คุณต้องระมัดระวังคนมีเจ้าของแล้วมาพัวพันกับคุณในช่วงนี้แบบอยากจะมีความสัมพันธ์ทางกายมากกว่าความสัมพันธ์ระยะยาวแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวโสดชาวราศีสิงห์นะ ก็ช่วงนี้เด่นมากเลยทางด้านรักสามเศร้ารักซ้อนนะชาวสิงห์นะแต่ท่านใดที่ครองคู่กันมาแล้วก็อย่าเพิ่งไประแวงกันนะคะแม่หมอพูดแค่เกณฑ์สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนโสดนะคะนะอ่ะทีนี้เรามาดูในด้านภาวะหนี้สินกันต่อด้านทั่วๆไปกันต่อนะคะอ่ะขอโทษทีค่ะลืมให้คำแนะนำ ในด้านดวงชะตาคำแนะนำสำหรับคนราศีสิงห์ในด้านความรักนะคะ มันมีหลายอย่างที่เรายังมีความลับต่อกันอยู่แต่ถ้าคุณยังอยากจะไปต่อกันคุณไปต่อกันได้ต้องมองข้ามข้อเสียซึ่งกันและกันไปให้ได้อันนี้เป็นคำแนะนำในด้านความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้นะคะ ค่ะทีนี้เรามาด้านภาวะหนี้สิน ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ท่านใดที่มีภาวะหนี้สินไม่ว่าจะหนี้สินกับสถาบันการเงินใดๆหนี้สินกับบุคคลใดก็ตามนะคะช่วงนี้คุณประคับประคองสภาวะหนี้สินผ่านพ้นไปได้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลบางคนอาจจะให้คำแนะนำดีๆหยิบยื่นความช่วยเหลือบางอย่างมาให้กับคุณให้คุณผ่านพ้นสภาวะกดดันในด้านหนี้สินไปได้แม่หมอยังมองว่าภาวะหนี้สินของคุณในช่วงเดือนสุดท้ายนี้คุณผ่านพ้นไปได้ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยคุณจะอึดอัดใจกับสถานการณ์ในชีวิตหลายๆอย่างที่มันยังไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่สุดท้ายแล้วภาวะหนี้คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะชาวราศีสิงห์เพราะว่าในเกณฑ์ดวงชะตาของชาวสิงห์ในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนให้ความชื่นชมคุณคุณเป็นคนมีศักยภาพที่ดีมี skill ความสามารถโดดเด่นมากๆคุณจะมีชื่อเสียงที่ดีแต่คนที่มีข้อตำหนิให้คุณก็จะยังเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่นะก็คือมีทั้งคนรักและคนเกลียดล่ะค่ะในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้แต่คนรักมากกว่านะคะชาวสิงห์นะ ทีนี้เรามาดู ชาวสิงห์ท่านใดที่มีลูกหนี้นะอยากจะได้เงินคืนจากลูกหนี้นะคะ ช่วงนี้เดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ เงินจากลูกหนี้ยังเงียบกริบนะชาวสิงห์นะ ยังต้องติดต่อสอบถามจากลูกหนี้ไปเรื่อยๆนะคะอย่าปล่อยวางกับลูกหนี้ คือหมายถึงว่าอย่าเพิ่งวางเฉยค่ะ ก็ต้องทวงถามเนาะ แต่คิดว่า มันในดวงชะตาแล้วแม่หมอยังมองไม่เห็นเม็ดเงินที่ชัดเจนมาจากลูกหนี้ในช่วงนี้เลยนะคะ ชาวสิงห์ นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ สะสางงานเก่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อะไรที่ยังเป็นปัญหาในชีวิตของคุณอยู่ คุณสะสางเรียบร้อยหรือยัง คุณเคลียร์เสร็จแล้วหรือยังคะ ถ้าคุณเคลียร์เกี่ยวกับงานเก่าธุรกิจเก่า คุณอยากจะไปเริ่มอันใหม่ได้เลย ชาวสิงห์นะ แต่ถ้าจะให้ ถามว่าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะดีสำหรับการเปลี่ยนงานสำหรับการหางานใหม่ไหม ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ท่านใดที่งานเดิมมันยังโอเค มันยังไปได้อยู่ก็ทำอันเดิมไปก่อน อย่าเพิ่งกระโดดไปทำอย่างอื่นทำอันใหม่นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดูก่อน ดูสถานการณ์ก่อน แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะเปลี่ยน ถึงแม้ว่าในเกณฑ์ชะตาของคุณในช่วงแรกที่แม่หมอทักว่ามันมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบางเรื่องนะคะ เช่น บางคนเปลี่ยนระบบชีวิตจากชีวิตแบบหนึ่งไปเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่ง บางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย บางคนเปลี่ยนแฟนใหม่แบบนี้นะคะ ส่วนบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนความคิดให้กับชีวิตใหม่แบบนี้นะคะ เปลี่ยนความคิด ชีวิตก็เปลี่ยนแบบนี้นะคะ บางคนจะมีการตกผลึกหาข้อสรุปดีๆให้กับชีวิตได้ในช่วงเดือนนี้ ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่ง คือคุณตัดสินใจเปลี่ยนระบบการดำเนินชีวิตใหม่แบบนี้นะคะ แต่จังหวะการหางานใหม่แม่หมอมองว่ารอสักกุมภามีนาน่ะจะดีกว่านี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีกว่านี้นะ ชาวสิงห์นะ ส่วนคำแนะนำที่มีให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้นะคะ อาการหงุดหงิด ไม่เป็นผลดีสำหรับการดำเนินชีวิต ทำไมโดดเด่นทางด้านความขี้หงุดหงิดจังเลยคนราศีสิงห์คะ คุณตกภาวะอารมณ์ใจร้อนนะเนี่ย เอาแต่ใจตัวเอง คนในครอบครัวจะเป็นพลังชีวิตให้กับคุณได้ดีมากๆ สิ่งใดที่คนในครอบครัวหยิบยื่นให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำ การชี้แนะหรือการแสดงออกอะไร คุณอย่ามองข้าม คุณอย่าเมินเฉยนะคะ การแสดงออกของคนในครอบครัว คุณจะต้องตอบสนองไปด้วยความรักนะคะ สิ่งนั้นจะเป็นพลังเกื้อหนุนชีวิตคุณให้เจริญก้าวหน้าได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ช่วงนี้สิ่งใดๆก็ตามที่คุณจะลงมือทำให้สำเร็จ ยังต้องใส่พลัง ยังต้องใช้ไหวพริบ ลูกล่อลูกชน การคิดการวางแผนที่ดีที่เป็นระบบอย่างมากๆเลย ถึงจะสำเร็จด้วยดีดังที่คุณปรารถนาไว้ สิ่งนี้คือคำแนะนำในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงนะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ ช่วงนี้ให้คุณทำบุญกับเด็กจะเป็นเรื่องดีมากๆ จะเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง เช่น เอาขนมอร่อยๆให้เด็ก โดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กกำพร้า เด็กด้อยโอกาส เด็กที่น่าสงสารนะคะ ก็จะเป็นการทำบุญเสริมดวงนะคะ ไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกำพร้า หรือ เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ฐานะยากจนคุณซื้อของดีๆให้เขา ซื้อของเล่นหรืออาหารอร่อยๆให้เขาจะเป็นการเสริมดวงชะตาคุณให้ดีขึ้นนะ และการสวดมนต์ภาวนานะคะ จะเป็นการทำบุญเสริมดวงให้กับคุณได้มากๆนะ สวดบทพระคาถาชินบัญชร หรือพาหุงมหากาจะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณให้แข็งแกร่งได้ แต่ต้องสวดตอนที่ไม่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายนะคะ จะเป็นเรื่องที่ดีจะช่วยเสริมดวงการเงินการงานและความรักของชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะ ทีนี้เรามาดูสุขภาพร่างกายของคุณกันก่อนดีกว่านะ ชาวสิงห์คะ ท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณต้องรีบไปหาหมอด่วนๆเลย เพราะว่ามันจะแสดงอาการผิดปกติอะไรบางอย่างขึ้นมา มันจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตและการทำงานของคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าเกณฑ์ล้มหมอนนอนเสือจะไม่ได้เด่นชัดนะ ไม่ได้มีอุบัติเหตุร้ายแรงอะไร แต่มันเหมือนกับว่าสุขภาพภายในของคุณจะแสดงอะไรบางอย่างให้คุณรู้เป็นสัญญาณเตือนว่าคุณจะต้องหาหมอแล้ว คุณจะต้องทานยาแล้ว คุณจะต้องซ่อมแซมซ่อมบำรุงอวัยวะบางอย่างในร่างกายของคุณแล้วนะคะ ในช่วงนี้ระบบการหมุนเวียนของเหลวในร่างกายไม่ปกติ โดยเฉพาะท่านใดที่มีภาวะความดันเลือด เช่นความดันต่ำหรือความดันสูงเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะแล้วก็ท่านใดสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะมีโรคเกี่ยวกับภายในของผู้หญิงเนี่ย มันไม่ค่อยดีนะคะ ต้องรับประทานยาหรือไปหาหมอตรวจเช็คให้ดีนะคะ ในช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้นะคะ แล้วคุณจะมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปในปีใหม่ 2564 ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์นะ สิ่งที่อยากจะเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้งดการนินทานะคะใครที่มาชวนคุณพูดนินทาถึงบุคคลที่3 คุณเงียบไปเลยค่ะ ฟังอย่างเดียว <laughs> เป็นผู้ฟังที่ดีจะดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณเอ่ยปากอะไรขึ้นมาเนี่ย สิ่งนั้นน่ะมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นผลร้ายผลเสียกับคุณได้ในอนาคต หรือบุคคลที่คุณพูดถึงในช่วงนี้ในทางที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ย เหมือนเขาจะรับรู้ได้ถึงสิ่งที่คุณกล่าวถึงพูดถึงเขาแบบนี้นะคะนะ และอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมเรื่องการติดต่อสื่อสารเจรจาใดๆกับใครเนี่ย การสื่อสารมันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ คือเราพูดอย่างหนึ่งคนฟังเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง หรือมีคนมาพูดกับเราอีกอย่างหนึ่ง เราไปตีความหมายอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ช่วงนี้ก็การสื่อสารจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ไม่ค่อยราบรื่น ดังที่เราคิดเท่าไหร่ก็ต้องปรับปรุงตรงนี้ซะหน่อยนะคะ ชาวสิงห์นะ โอเคค่ะ ขอ อวยพรให้ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ทุกคนทุกท่านในช่วงท้ายเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ ขอให้มีโชคลาภที่ดีต้อนรับปีใหม่ อะไรที่มันไม่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปนะคะ อุปสรรคเลวร้าย สิ่งที่ทำให้คุณเสียน้ำตามาในช่วงที่ผ่านมาปี 2563 ถึงเวลาที่จะต้องจบต้องหมดต้องผ่านไปได้แล้วค่ะ ปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆดีๆ การเงินใหม่ๆหมุนเวียนเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ